สวัสดีนะคะเพื่อนๆ เปิดใหม่ไหม <laughs> วันนี้พี่พลอยทานขนมจีนนะคะ วันนี้ทานข้าวด้วยขนมจีนด้วยวันนี้พี่พลอยอยากทานขนมจีนมาก พี่พลอยเห็นช่องไหนไม่รู้ว่าเขาทำขนมจีน เออน้องโกน้องโก โอ้โหน่าทานมากเลยอะ พี่พลอยก็เลยวันนี้จัดซะเลย <laughs> พอลงไลฟ์เสร็จแล้วรีบไปตลาดเลยเมื่อเช้านี้ โอ้ย ได้ขนมจีนเนาะขนมจีนน้ำยาเป็นน้ำยากะทินะแต่พี่พลอยถามหาน้ำยาป่าเขาไม่มี เขาบอกเขาทำน้ำยากะทิวันนี้เขาว่าอ๋ออ้าวโอเคน้ำยากะทิก็น้ำยากะทิ โอ้ยก็มีผักด้วยเนี่ยพอจะทานผักหมดนะวันนี้ <laughs> ขนมจีนจานหนึ่งนะเออแล้ววันนี้ก็มีเหลือข้าวเปล่าอยู่นิดนึงเนาะ แล้วก็พอดีอืมวันนี้มันมีไอเนี่ยอ่า พอพี่พลอยถามว่าอะไรเขาบอกห่อหมกปลาช่อนใส่หน่อไม้เขาบอกเนี่ย โอ้ มันก็อาหารที่ว่าพี่พลอยชอบชอบทั้งนั้นเลยอย่างเงี้ยแต่น้ำยาติหน่อยเพราะว่าพี่พี่พลอยชอบน้ำยาป่า <laughs> แล้วทีนี้ก็ ก็ได้หน่อไม้มาด้วยทานข้าวด้วยขนมจีนด้วยนะเนี่ย <laughs> มาเดี๋ยวทานกับพี่พลอยนะคะหาปลาหาปลามาทานกับพี่พลอยนะจ้าเพื่อนๆอืมแล้ววันนี้อยากทานน้ำอ่า น้ำเขียวมะนาวเนาะอยากทานอยู่แต่โอ๊ยมันก็หนาวเหลือเกินเนาะไม่เอาดีกว่าตัดสินใจ <laughs> ไม่เอาดีกว่า ทานน้ำเปล่าดีที่สุดเนาะน้ำเปล่าไม่เย็นด้วยพี่พลอยทาน มาเพื่อนๆนะคะทานกับพี่พลอยนะจ๊ะ หาข้าวหาปลามาทานกับพี่พลอยนะคะวันนี้ก็คืออาหารพี่พลอยก็อย่างนี้เนาะ ค่ะอันนี้คือเลิศที่สุดแล้วค่ะอาหารพี่พลอยนะคะเพื่อนๆ เนี่ยพี่พลอยก็คือเนี่ยอาหารพี่พลอยเพราะว่าพี่พลอยทานได้แค่นี้อะค่ะ <laughs> นะคะเพื่อนๆนะคะทานด้วยกันเนาะ อืมอร่อยใช้ได้อยู่แต่ว่าพี่พลอยไม่กินอันเนี้ยเนี่ย <laughs> ไม่กินแต่ว่าลืมไปลืมลืมเขาเนี่ยโอ้โหดูคนตักก็น่าเกลียดมากเลย ไม่ได้ดูเขาเนาะไม่เป็นไรเราไม่ทานเราก็ทานแต่พวกอันนี้อย่างอื่น ทานหมดนะคะเนี่ยหมดนะคะ พอชอบทานผัก มีถั่วด้วยถั่วอะไรรู้ดำดำ ดำดำเขียวๆ ทีแรกพี่พลอยบอกว่า จะสั่งก็ทำน้ำยาเนาะน้ำยาหม้อนึงเล็กเล็กๆอะไรประมาณนี้แล้วก็ซื้อขนมจีนมาอะไรประมาณนี้โอ้ย เราก็จะทานไม่หมดเนาะทานนิดหน่อยพี่พลอยก็เลยเออซื้อเอาอย่างนี้ดีกว่า วันนี้อากาศเย็นนะที่บ้านพี่พลอยอ่ะ ตื่นเช้ามายี่สิบสามองศา ข้างนอกไม่เกี่ยวนะคะเฉพาะในห้องนะคะในบ้านนะคะ ไม่เกี่ยวว่าเมื่อคืนไม่ได้นอนเปิดแอร์เลยพี่พลอยเปิดแอร์พัดลมอะไรไม่นั่นเลยกระทั่งตอนนี้ก็ยังไม่เปิดอะไรเลยเพราะว่ามันอากาศมันเย็นจริงนะ เนาะ อากาศเย็น อย่างคนเราก็จะไม่ค่อยสบายก็เพราะตอนนี้พี่พลอยว่านะ อืม <laughs> โอ้โหสะใจอะสะใจพี่พลอยแต่พี่พลอยจะเป็นคนที่ว่ากินอะไรก็จะเป็นแบบกินครั้งเดียว กินครั้งเดียวแล้วมันก็จะเบื่อเบื่ออะไรเงี้ยเบื่อไปหลายวันอะไรประมาณเนี้ยแต่พี่พลอยที่ไม่เบื่อพี่พลอยอะไรรู้เปล่ายำ พวกยำหมูยอยำวุ้นเต้นไต่หมูยอหมูสับเนี้ยพี่พลอยไม่เบื่อนะแต่พี่พลอยต้องทำเองนะ ถ้าซื้อเราก็ไม่ถูกใจเราอีกนะแต่พี่พลอยก็จะทำอยู่นะ ตื่นมาทำทำไงก็ไม่เบื่อเท่าไหร่ก็หมดไม่เหลือ พี่พลอย แล้วมันก็ทานยากนะพูดถึงขนมจีนก็ทานยากเนาะ <laughs> ทานยากนะขนมจีนเนี่ย สมัยก่อนทำงานบริษัทเนาะ ต้องมีผ้ากันเปื้อนด้วย <laughs> ผ้ากันเปื้อนใส่กลัว กลัวเปื้อน เวลาทำงานในออฟฟิศเราต้องใส่ชุดใช่ปะล่ะ <laughs> ถ้าเกิดถ้าเปื้อนเนี่ยโอ้โหดูไม่จืด ทุกคนต้องมีผ้ากันเปื้อนของประจำตัวกันเวลาทานข้าว <laughs> อืม อร่อยนะคะ สะใจ พี่พลอยว่ามื้อเย็นน่ะพี่พลอยว่าจะทานข้าวแล้วล่ะทานข้าวนิดนึงอะไรประมาณนี้พี่พลอยไม่ทานข้าวเย็นน่ะ เมื่อดูตัวเองมันยังไงไม่รู้อ่ะพี่พลอยว่าจะทานสักนิดนึง ทานแต่อย่างอื่นแทน พี่พลอยพูดว่าเดี๋ยว วันนี้จะทานข้าวเย็น <laughs> ทานนิดเดียวไม่ทานเยอะ ถ้า ถ้าบอกว่ามื้อเย็นน่ะอย่าทานเยอะ แต่พี่พลอยก็ไม่ค่อยทานนะจะทานแอปเปิ้ล ผลไม้อะไรประมาณนี้ เดี๋ยววันนี้พี่พลอยว่าจะทาน <laughs> ไม่ผิดหวังนะคะ อร่อยอยู่ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกระดิ่งกับพี่พลอยนะคะเดี๋ยวพี่พลอยไปเยี่ยมเหมือนเดิมนะจ๊ะ พลอยไปเยี่ยมเหมือนเดิมนะ สี่นาทีแล้วค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวพี่พลอยทานขนมจีนก่อนเนาะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้อร่อยอร่อย สะใจเลยอ่ะเออก็อร่อยด้วยนะพูดถึง เดี๋ยวจะทานข้าวอยู่นะเนี่ย คลิปนี้แค่นี้นะคะบ๊ายบายจ้ะเพื่อนๆ <laughs> อร่อยอร่อย